ท่านผู้ฟังทุกท่านทราบหรือไม่ล่ะครับ ว่าครั้งหนึ่งณดินแดนที่เส้นเขตแดนเป็นเพียงลายเส้นบนแผนที่ แผ่นดินไทยแถบชายแดนด้านตะวันออกเคยลุกเป็นไฟ ไม่ใช่ด้วยไฟสงครามระหว่างรัฐต่อรัฐ แต่เป็นเพลิงแห่งความโลภและความอำมหิตของกลุ่มโจรข้ามชาติ ที่ชาวบ้านเรียกขานกันอย่างติดปากว่า โจรเขมร ซึ่งพวกมันนั้นนะครับ เหิมเกริมขนาดที่ว่าการปล้นฆ่าคนไทยเป็นเพียงเกมสนุกสนานยามค่ำคืนเท่านั้น แต่พวกมันก็ไม่เคยรู้เลยนะครับว่ากำลังปลุกพยัคฆ์ร้ายแห่งพงไพรให้ตื่นขึ้น เหล่านักรบชุดดำแห่งกองทัพไทย ผู้ที่จะมอบบทเรียนที่พวกมันจะไม่มีวันลืมเลือนตลอดชีวิต โดยตำนานตัดหัวเสียบประจานที่ยังคงถูกเล่าขานด้วยความยำเกรงจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม แต่เป็นกระจกสะท้อนมาจนถึงปัจจุบันในวันที่มีความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง การยั่วยุเล็กๆน้อยๆ การอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนและปราสาทของไทย การเกณฑ์คนมาสร้างภาพจนกระทบกระทั่งกัน จนเกิดเหตุการณ์ที่อดีตทหารพรานผู้ที่ผ่านสมรภูมิเหล่านั้นมานับครั้งไม่ถ้วน ต้องระงับอารมณ์ไม่อยู่เลยทีเดียว จนต้องสาวหมัดใส่ทหารเขมร ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนว่า บางทีประวัติศาสตร์อาจจะกำลังซ้ำรอยก็เป็นได้ และก่อนที่เราจะมาพูดถึงความโหดเหี้ยมของโจรชายแดนนะครับ เราก็จะขอย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นแห่งเมตตาธรรมของคนไทย ในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ ถึงต้นทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ กันก่อนนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ กัมพูชาได้ล่มสลายลงภายใต้ระบอบเขมรแดง และนรกบนดินก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ผู้คนนับล้านคนถูกสังหารอย่างทารุณ ผู้ที่รอดชีวิตต่างก็หนีตายมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารบนผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินสยามก็ได้เปิดอ้อมแขนรับเพื่อนบ้านที่ทุกข์ยาก ค่ายอพยพเขาอีด่างและอีกหลายๆแห่งก็ได้ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่พักพิง เราได้มอบอาหาร มอบยารักษาโรค และที่สำคัญที่สุดคือมอบชีวิตใหม่ให้กับชาวเขมรหลายแสนหลายล้านคน และตลอดแนวชายแดน ภาพของทหารไทยและเจ้าหน้าที่พลเรือนที่คอยช่วยเหลือผู้อพยพ คือภาพที่แสดงถึงมนุษยธรรมอันสูงส่งของชาติเราครับ แต่ในหมู่คนผู้สิ้นไร้ไม้ตอกนั้น ก็ได้มีอสรพิษที่แฝงกายเร้นตัวอยู่นั่นเองครับ เมื่อสงครามกลางเมืองกัมพูชาได้ยืดเยื้อ ชายแดนก็ได้กลายเป็นแดนมิสัญญีไร้ขื่อแป กองกำลังติดอาวุธหลายกลุ่ม ทั้งเขมรแดงที่แตกทัพ ทั้งฝ่ายทหารที่เวียดนามหนุนหลัง หรือแม้แต่กลุ่มโจรที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ ต่างก็อดอยากปากแห้ง และขาดแคลนเสบียงเป็นอย่างมาก พวกมันมองมายังฝั่งไทย ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ สงบสุขด้วยสายตาของนักล่า แล้วน้ำใจของคนไทยที่หยิบยื่นให้ มันก็ถูกตอบแทนด้วยคมมีดและปากกระบอกปืนครับ ค่ำคืนสีเลือดณชายแดนบูรพา ตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับ ชีวิตของคนไทยตามหมู่บ้านชายแดนจังหวัดปราจีนบุรี สุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ ซึ่งในสมัยนั้นก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป พฤติกรรมของโจรเขมร หรือที่บางครั้งก็ได้มีทหารเวียดนามที่แฝงตัวมาด้วย มันก็ไม่ใช่การปล้นเพื่อยังชีพธรรมดานะครับ แต่มันคือการกระทำที่ป่าเถื่อนและไร้ความปราณีเป็นอย่างยิ่ง การปล้นที่สิ้นเนื้อประดาตัว พวกมันมากันเป็นกลุ่ม ห้าถึงสิบ คน พร้อมกับอาวุธสงครามครบมือ ได้บุกเข้าหมู่บ้านในยามวิกาล ได้กวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่า ซึ่งก็ไม่เว้นแม้กระทั่งข้าวสารในหม้อ วัวควายในคอก หรือเสื้อผ้าที่ชาวบ้านสวมใส่ครับ การสังหารอย่างเลือดเย็น ถ้าหากว่าบ้านไหนนะครับขัดขืน หรือมีทรัพย์สินที่น้อยไม่เป็นที่พอใจของพวกมัน พวกมันก็พร้อมที่จะสาดกระสุนใส่ทุกคนในบ้าน ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กสตรีหรือคนชรา ซึ่งภาพของครอบครัวที่ถูกสังหารยกครัว ได้กลายเป็นเรื่องที่น่าสลดที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ร่างไร้วิญญาณของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ คือเครื่องหมายของการมาเยือนของพวกมันครับ การทารุณกรรมที่หยามศักดิ์ศรี ซึ่งก็มีเรื่องที่เล่าขานกันมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ถึงความวิปริตของโจรกลุ่มนี้ ทั้งการข่มขืนสตรีต่อหน้าสามีและบุตร การจับชาวบ้านไปเป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่ หรือการทรมานเหยื่อเพื่อความสนุกสนานของมัน เสียงกรีดร้องที่ถูกกลืนหายไปในความมืดของป่าชายแดน คือความฝันร้ายของชาวบ้านที่ต้องเผชิญในขณะนั้นครับ ซึ่งชาวบ้านจะต้องนอนกันอย่างหวาดผวา ทุกค่ำคืนจะต้องมีการเสี่ยงโชคกับความตาย พื้นแผ่นดินที่เคยเป็นที่ทำมาหากินได้กลายเป็นแดนประหาร ความช่วยเหลือจากทางการในระยะแรกๆนั้นเป็นไปอย่างล่าช้าและยากลำบาก ก็เพราะความกว้างใหญ่ของพื้นที่และยุทธวิธีแบบกองโจรที่พวกมันชำนาญ และเมื่อความอดทนของชาติสิ้นสุดลง เมื่อเลือดของคนไทยต้องหลั่งรินมากจนเกินไป กองทัพบกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารพราน หรือที่รู้จักกันในนามนักรบชุดดำ และตำรวจตระเวนชายแดน หรือตชด.ก็ได้ถูกส่งเข้ามาเพื่อล้างบางโจรพวกนี้ ซึ่งนี่ไม่ใช่สงครามตามแบบ แต่เป็นการล่ามนุษย์ในป่ารกทึบครับ ทหารพรานในยุคนั้นคือสุดยอดนักรบแห่งค่ายปักธงชัย ที่ถูกคัดเลือกมาจากคนในพื้นที่ ผู้ที่ชำนาญภูมิประเทศเหมือนฝ่ามือของตัวเอง พวกเขาคือเงาในพงไพร คือผู้ล่าที่เหยื่อไม่มีวันเห็นตัวจนกว่าจะสายเกินไปนั่นเองครับ และยุทธวิธีของฝ่ายไทยที่เปลี่ยนไปจากการตั้งรับเป็นการรุกไล่อย่างไม่หยุดยั้ง หน่วยเฉพาะกิจถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อตามแกะรอยของกลุ่มโจรโดยเฉพาะ พวกเขาเรียนรู้ที่จะคิดเหมือนโจร ดำรงชีวิตเหมือนโจร และโหดเหี้ยมยิ่งกว่าโจรครับ และแล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็ได้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่เด็ดขาดและเฉียบพลันของเหล่านักรบไทย เมื่อการจับกุมคือการสังหารแบบปกติที่ไม่สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับกลุ่มโจรได้อีกต่อไปครับ ซึ่งนักรบไทยก็ได้ใช้สงครามจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากนั้นเป็นต้นมาก็ได้มีเรื่องเล่าขานที่ถูกกล่าวถึงด้วยความยำเกรงในหมู่ทหารและชาวบ้านในยุคนั้นว่า เมื่อหน่วยทหารพรานสามารถเข้าตีและทำลายแหล่งซ่องสุมของกลุ่มโจรได้สำเร็จ พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ร่างไร้วิญญาณของกลุ่มโจรนั้นต้องถูกฝังกลบอย่างสมเกียรตินะครับ แต่จะกระทำในสิ่งที่จะส่งสารไปถึงกลุ่มโจรกลุ่มอื่นๆให้ชัดเจนที่สุด ซึ่งนั่นก็คือศีรษะของหัวหน้าโจรและพรรคพวกก็จะถูกตัดและนำไปเสียบประจานไว้บนปลายไม้ไผ่ครับ ซึ่งภาพของศีรษะที่ตาเบิกโพรงถูกทิ้งไว้ตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มโจรกลุ่มอื่นๆจะใช้สัญจร มันคือคำเตือนที่เงียบงันแต่ทรงพลังที่สุด มันคือการประกาศกร้าวว่านี่คือชะตากรรมของทุกคนที่เข้ามาเหยียบย่ำบนผืนแผ่นดินไทยและทำร้ายคนไทยครับ ซึ่งยุทธวิธีนี้ได้ผลอย่างชะงัดทำให้ขวัญและกำลังใจของกลุ่มโจรตกต่ำถึงขีดสุด ความเหี้ยมโหดที่พวกมันเคยมีกลับกลายเป็นความหวาดผวา มันเริ่มกลัวเงาของตัวเอง กลัวทุกเสียงในป่า เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันจะถึงคราวของตัวเองที่จะต้องกลายเป็นเครื่องประจานชิ้นต่อไปนั่นเองล่ะครับ ปฏิบัติการไล่ล่าที่เข้มข้นประกอบกับสงครามจิตวิทยาที่โหดเหี้ยมทำให้สถานการณ์นั้นค่อยๆคลี่คลายลง ในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ กลุ่มโจรเขมรก็ได้ลดน้อยลงและหายไปในที่สุด ซึ่งทิ้งไว้แต่เพียงตำนานแห่งความโหดร้ายและวีรกรรมของเหล่านักรบไทยผู้เสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นั้น มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องแต่งเพื่อความสะใจเพียงเท่านั้น แต่มันคือประวัติศาสตร์ที่จารึกด้วยเลือดเนื้อพร้อมน้ำตาของบรรพบุรุษและเพื่อนร่วมชาติของเรา มันคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสงบสุขที่เรามีในทุกวันนี้ครับ การที่ผมได้หยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอีกครั้ง มันไม่ใช่เพื่อความปลุกปั่นเพื่อความเกลียดชัง แต่เพื่อเตือนสติครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในวันที่เราเปิดบ้านต้อนรับผู้ลี้ภัยด้วยหลักมนุษยธรรม แต่กลับได้รับคมดาบเป็นการตอบแทน และในวันนี้เมื่อมีการยั่วยุเกิดขึ้นอีกครั้ง มีการแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตร มีการพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่ออ้างสิทธิ์ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเอง มันจึงเกิดคำถามที่เจ็บปวดขึ้นในใจของคนไทยหลายคนว่า มิตรภาพที่ต้องแลกมาด้วยการหลงลืมประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด และอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับความเจ็บปวดครั้งใหม่ มันคือมิตรภาพที่คุ้มค่าแล้วจริงๆหรือ ซึ่งคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ แต่อยู่ในใจของคนไทยทุกคนที่จะต้องเลือกเอาเองว่า จะจดจำบทเรียนที่บรรพบุรุษได้ใช้เลือดเขียนเอาไว้ หรือจะปล่อยให้มันเลือนหายไปกับกาลเวลา แล้วรอวันให้ประวัติศาสตร์ได้ซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง หรือไม่ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมมาประกาศให้รู้กูทหารไทยกูทนไม่ได้หรอก ทหารหลักจะทนไงแล้วแต่ แต่กูคือนักรบประชาชนกูมาด้วยหัวใจของชาวตา กูทนไม่ได้แล้วกูเสียเขาพระวิหารไปเพราะพวกมึงหรือเปล่าแล้วมึงจะให้มันเสียตรงนี้อีกเหรอกูคงไม่ยอมแน่